ดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทำกินเองนักเลงพอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลากัน อี พี แรก
Okay.
ดูวัตถุดิบครับผม อันแรกเลย กุ้ง พริก มะนาว แล้วก็ผักเคียง แต่กุ้งอันนี้บอกเลยเราทำมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกัน เราใส่พริก ใส่เยอะเลย แล้วเดี๋ยวจะมาโขลกให้มันละเอียด น้ำปลา
Okay.
ใส่แค่พอประมาณพอ เดี๋ยวใส่เยอะ เค็ม ผงนัว นิดหน่อย
Okay.
มะนาว มะนาวลูกเล็กจัด บีบเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลไม่มีช้อนด้วยนะ นี่นะ ยืมช้อนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่าได้ยัง
Okay.
ขาดอะไรไหมขาด ขาดเยอะเลย โอเคละ นี่เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกัน
Okay.
นี่ครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆ จะมีผักสลัด มะระ เรียงไปเลยครับไม่ต้องสวยมาก ทำกินเอง เดี๋ยวเราราดน้ำกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วครับผมกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวกินเสร็จราดให้ดู
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโด
มาครับมาชิมกัน
Okay.
มา นะครับผักสลัด สรุปแล้วทำกินเองทำได้นะครับอร่อยด้วย แล้วเดี๋ยว อี พี หน้า เราจะมาทำอะไรกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ